สบายดีทุกคนตอนนี้เราพกเขาเดินทางมาตั้งแต่บ้านนำเฟืองมาหอนหน้าทำก็คือทำรรผักก้านั่นเองเนะาะใช้ระยะเวลาเกือบสองชั่วโมงได้ระยะทาง19ก่อกิโลเมตรนั่นเองบุกบึนมาเนาะพาทุกท่านไปเบิงความสวยงามและไปเบิงถ้ทำที่ว่ามีความเลิกหลายและเป็นทำที่หนึ่งทำของเมืองแม่แข็งเวงจันทรเนาะที กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้อันนี้ก็คือบริเวณทางด้านหน้าของนาธรรมเนาะเดี๋ยวจะขี่เข้าไปหาด้านในหาทุกทานเข้าไปบึกเนาะว่าเปิดแนวใดความสวยงามทางด้านหน้าเลยกับทัวรธรรมดาแล้วเนาะเป็นปากถ้ำที่ว่ากว่วงแต่ว่าเราต้องด้งขี่เาเข้าไปเพราะว่ามันจะเป็นสายน้ำหลอดออกมา แต่ก็ต้องได้ใส้ข่มไฟนะั่นเองเนาะในการที่หาจใเห็นความสวยงามภายใน อันนี้เข่ามาได้หน่อยเดียวแล้วเนาะ ้าอันนี้แห้งคักเลยอันนี้เป็นมันเป็นใหญ่เลยเนาะกันนี้ล่ะซาบะแมตคนนี้เนาเโบลิเวียนม่นาะเีย Chap nhanh lên trong chợ là chắn níu binh níu chặt chắn này, chắn chặt chắn chặt đi chặt chắn chặt chắn chặt ตูปดี๋ยแต่อกันนะเครื่องเหงมือนี่โ้ยรุ่นต้องแปะโอ้ยแห่งบูมีอันนั้นจะจับ่อันนี้เลยสัเตะ เขาเข้าจากปากถ้ำมาได้ไระยะหนึ่งเนี่ยเราเพื่อนก็จะมาจอดให้งๆเฮาเนาะในจุดนี้ให้เขามาชมความสวยงามหินย้อยเนาะในถ้ำทับอิดนั่นเองเนาะเพราะว่า,าจากสำรวจของเพื่อนบอกว่าอยู่ภายด้านในของถ้ำนี่นะมันจะมีถ้ำที่เอิ้นว่าเป็นถ้ำย้อยนะทุกท่านอีกหลายๆถ้ำนั่นเนองเนาะอันนี้คือเป็นจุดทับอิดเนาะที่เขาเข้ามาเราก็จะได้มาเห็นลักษณะแบบนี้เลยมันก็จะเป็นหินย้อยแบบนี้เนาะทุกท่านอันนี้เป็น คายคือกันครับต้นกระบ,บ,บองเผชดนั่นเองจุดทาอิฐเนาะที่เข้ามามันบอกว่าอาจคันเขาจะเข้าไปเบิร์ตนะไปเบิรงตปตุกจุดนะอาจจะใช้เวลาดนเนาะก็จะเข้าไปในจุดบางส่วนเองอันนี้เข้าเจ้าว่ามันสร้างความสวยงามอีกอย่างหนึ่งได้ทุกคนที่เนาะจะแตกต่างและจะใหอ้อีกมุมมองหนึ่งเนาะนี่ขา้ขาวเจ้าวามันสวยงามเนาะมันก,นมนก็มีอายุร้ายสิบปีเนาะจึงจะสามารถสร้าง อามนส์เนียเาข้อมสวยงามให้เฮาได้เที่ยวอันสมแบบนี้เลยโอ้นเบนแม่สกีบงเบงนาะมันจะเป็นลักษณะแบบหินย่อยเป็นการทรายเนาะเป็นเม็ดทรายที่ผสมกับน้ำแล้วก็ย่อยลงมาเนาะก็เลยเกิดเป็นลักษณะต่างๆรุบทรงต่างๆของถ้ำนี่เองเนาะกลายเป็นถ้ำหินย่อยนะแต่ว่าระยะทางเข้ามาก็ไก่เตือบได้ดีแต่ว่าหาทุกคนเนาะใครที่จะเข้ามาก็ระดับในเกียมในเรื่องอุปกรณ์อย่างต่างๆเข้ามาเนาะ อันนี้คือจะเป็นจุดที่หนึ่งเนาะที่เอาเขามาแวสมนันเองจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะทุกคนอยู่ภายในของทำฮาก้าเนาะเมืองแม่นั่นเองแข่งเวงจันเนาะเป็นจุดทอตอิตที่เข้ามาได้ทุกจุดนี้ทุกท่านจุดนี้เนาะงามไปค่ายคือกับลูกตุ้มเนาะ ในส่วนทงนางหน้าหนาว่าสวยงามมาว่าวแล้วแต่ว่าเข้ามาฮอดไาย์ด้านในแล้วเขาแนมกลับขึ้นไปเนาะทางที่เขายางเข้ามาว้าวกเก่าอีกเนาะทุกคนจะสังเกตเห็นเนาะว่าเหมือนว่าเขาหยางผ่านอีกมิติหนึ่งเนาะเข้ามาในะอีกมิติหนึ่งนั่นเองเนาะเพราะว่าจากลักษณะของในเขตนี้จะเห็นได้ว่าเป็นในส่วนของหน้าหาเนาะแล้วจะเป็นเดิน บอกกับตัวไม้นั่นเองเราจะมีแสงแดดที่ซองเข้ามาในปากถ้ำจุดท uh uh ี oh ่ข้าพเจ้าย uh ืนอยู่นี้เราจะให้ให้ความรู้สึกว่าเราได้ผ่านเนาะอีกจุดหนึ่งมาอีกจุดนึงบอกกับความสวยสุดงดงามของธรรมชาตินั่นเองนี่ทุกคนเ๋ยว ถ้ำที่วานับเตทีข้าพเจ้าเคยไปมาแล้วเคยนําเสนอเนาะจุดนี้ถือว่าเป็นจุดใหม่แล้วก็สวยงามแล้วก็แตกต่างจากในส่วนที่ผ่านมานั่นเองเนาะแต่ว่าเป็นบอกว่าในส่วนของทางด้านในนี่สวยงามกว่าน,นี้แล้วจะว้าวกันนี้เนาะเดี๋ยวเข้าไปบึงในส่วนของทางด้านในน้ากัดเนาะว่ามันจะซําใด้ของถ้ำผักกาดนี่เนาะอยู่ที่แม่ แขวงเวียงจันทร์นั่นเองเดี๋ยวเพิ่มไฟก่อนเนาะเพิ่มไฟก่อนเพิ่มไฟก่อนโอ,โอ้ว้าวเหมือนเป็นห้องโถงเนาะขนาดใหญ่แล้วก็ถือตกแต่งไปด้วยลวดลายที่เป็นหินย้อยเนาะที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติมันให้ไหนเราได้เห็นมอนซนีเน ของภายด้านในของถ้ำนี่แหละทุกท่านในอีกมุมมองหนึ่งเราเห็นไฮเฮาได้เห็นความสวยงามนะของธรรมชาติที่สร้างขึ้นมาเองในดีเน,น้องผู้ธรรมดาทุกคนเบิ่งสังเกตเบิ่งมันจะเป็นลักษณะคือจะเป็นเกล็ดแบบนี้เนาะนี่นี่นะมันจะเป็นเลื่อมๆแบบนี้เลยนี่เวลาเขาส่องไฟใส่สิมันจะนี่ทีสวยงามเลย ค่าว่าเบ่งด้วยจากสายตาแล้วในจุดนี้ขนะทถูกหัดมันจะเป็นห้องกวงๆแล้วทั้งด้านข้างเนาะเหมือนว่าการตกแตง่งคือสมมุติว่าคือเป็นอยู่ในบ้านในห้องแรมอย่างนเนาะกจะตกแต่ง้วยหินอ่อนนั่นเองแต่ว่าเฮาเบ่งในลักษณะชมแบบนี้นี่ทุกคนเหมือนว่าเป็นลูกตุ้มเนาะแล้วแต่ว่ามเป็นลักษณะของการยึดกันย่อยเนาะของธรรมชาตินั่นเอง จุดนี้คือกันอันนี้ก็งามคือกันทุกท่านปานอย่างล้วนเนาะแต่ว่าเข้ามาในนี้เัรเยเียได้ที่สําคัญคือที่มาร์กคือมันจะเป็นห้องกุ้งก้วงแบบนี้เลยแบบนี้เลยทุกท่านเหมือนว่าเป็นเสาเนาะเสาที่ค้า ในส่วนของเพจฝากพิธานเอาไว้นะนี่เวยว้าวงามายตัวนี้ปันเกีอกอนปั่นเกียน้ำก้อนเนาะ เออไ่คม่ให้กสิอืทั้งนรงก็นี่แป๊บดีจ้าอัะทำแต่ทำกูอูอาแต่ลทก็แป๊บปเลยกูต้อมาก็แป๊บต้นไม้เงี้ยองงาุดเลยเนาะสัการุดเลยกูยังตายแล้วลงอะไรินทุกคนมาหนตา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 ทุกค่านห้ามจับเด้๋ หักษาธรรมชาติหักษา,กษาความสวยงามสุดกัดนเนาะให้เขาได้เบิ่ในจุดอีกเด้อหาว่าท่านใดใหานได้ไดหากว่าได้ชมคลิปวดียวนี้เยอะเลยตามมาเนาะมาหเนี่อะตั่นอมูี่หนีูต่านท่นอยู่ในหนัง ตนี่เดียวทุกท่านจุดนี้ฮะผ่าพระเจ้าหูเสึกว่ามันจะโดดเด่นแล้วหูเสึกว่ามันจะเป็นจุดที่สวยงามหลายเนาะเดี๋ยวเนะพื้นสังเกตเว่าในในส่วนของที่เป็นพื้นทางยางจะเป็นลักษณะคล้ายก็เกับดอกเห็ดยังเช่นดอกทุกท่านแต่สีแดงว่ามันจะเป็นลืดๆไปมีกุ้งมีไก่ด้วยในบ้านที่เก็บไก่ คนจะพาไปเบิ่งอีกจุดใหม่ที่บระวางบอกว่าว้าวอีกเนาะอึ๊บอู้ตี ที่ข้าพเจ้าว่าป้ากับเผาคือแบบมันต่างจากหลายๆจุดนาทีไปมาแล้วมันกับจุดนี้นี่นี่ยมันให้ความรู้สึกที่แบบว่าป้า,ปามันสวยงามที่สุดเลยเอีอมันเป็นแบบเหมือนเก็ดน้ำก้อนอย่างประมาณนี้เนาะทุกท่านแต่ว่ามันโบเมนเนาะทุกท่านเดี๋ยวนาะงามหลายงามหลายงามหลายเนาะนี่ลักษณะประมาณนี้เลยอ,อันนี้น ี่ส่วนจุดนี้คือกันทางยางอะไรอย่างสิบแบบนี้เป็นราคาประมาณนี้เน,น,นี่ยธรรมศาสตร์ปั้นเต่งธรรมศาสตร์ส,ร,สร,ร้างขึ้นมาแล้วในจุดนี้ นี่ก็คือการทุกท่านจะสังเกตบนโลเวอร์วามันจะเป็นลักษณะคือเป็นตับเป็นตับเป็นตับแบบนี้แต่วมันจะเป็นสีขาวนวลเนาะนวนลล่ามส่วน,นนี้ก็คือการทุกท่านยับขึ้นมาหน่อยนึงจากวังกี้นี่เนาะก็จะเห็นลักษณะที่วาันเป็นตับเป็นตับนั่นเองแล้วมันจะให้ความเป็นสีขาวเนาะ,ะเดี๋ยวทุกท่านรเบร่งได้ลักษณะประมาณนี้ เหมือนกิดน้ำก้อนเนาะคือกับจุดื่งกีนี่ทุกท่านเดี๋ยวี่นี่เลยเนาะเป็นข่าวออกกิดน้ำก้อนข่าวนวลข่าวอันนั้นไปเนาะประมานีเลยในส่วนทางด้านนี้เป็นจุดที่ว่าใหญ่อีกจุดหนึ่งนอกจากจุดที่ไก่ามาื่งกีนี่แล้วถือว่าในจุดที่สองเนาะของทรรหากานี่ซึ่ว่าจุดนี้มันว้าวแล้วเนาะทุกคนจะชังเนะิตเนาะว่าจะมีหยดน้ําที่ยดลงมาอยู่นั่นเองในจุดนี้แล้วในส่วนของทางด้านเทิงบานนี่ทุกคน จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะในทางจุดทางด้านถึงนี่เนาะในจุดนี้คล้ายกันครับเป็นเกล็ดอย่างที่เราเคยได้บ่กมันจะเป็นเลื่อมๆประมาณนี้นีนน่น,นะลัะกษณะประมาณนี้เลยในส่วนของทางด้านถึงจะเป็นเลื่อมๆน้ำย่อยแบบนี้ใน,นส่วนของฝาเพดาน ยืนอยู่จุดนี้จะได้ให้เราจะได้เห็นลักษณะ,อะของน้ำย่อยเนาะจากในส่วนของที่เป็นยดหินนี่นี่เาจะเห็นมาว่าเห็นมียดหินเนาะอาจะเป็นหลักปรมมาณนี้แล้วจะสังเกตเห็นว่ามีน้ำย่อยลงมานนเองให้มันเย็นในทุกหามยูนในจุดนี้เนาะจะแตกต่างจากจุดที่ผ่านมาจุดนี้จะเย็นลายทางนั้นถึงจะเป็นหลักปรมมาณนี้จิตเป็นจิตลงไปนี่จะให้ความ เพื่นนี่จะเหม็นซุม่มซุ่มตลอดเลยเนาะในสไรด์ในส่วนของเพื่นนี่ย่างมาทุกอ่านในจุดนี้เช่นกันเหมือน,นว่าคล้ายกับเวลาเราไปลินอันทะเลทรายอ่าทะเลจาาริงๆนะเรายดยดทรายเห็นนะอันนี้ก็คือกันจะเป็นลักษณะป,ประมาณนี้นี่เลยแต่ว่าทางด้านเทิงนี้อันจะให้เป็นเกล็ดเลื่อมๆนี่ทุกท่านเลื่อมได้นี่ เป็นเลื่อมๆไปอ่าอันที่เห็นเองก็คือจะแมนเป็นหยดน้ำเนาะที่เห็นเ,เป็นเลื่อมๆนี่แมนเป็นหยดม็ดม็ดของม็ดน้ำนั่นเนองเนาะที่เกิดขึ้นด้วยของธรรมชาติเนาะแต่ว่าฮ้าสังเกตเห็นว่าในจุดที่เป็นหยดของหยดน้ำนี่มันจะเหมือนบอกว่าหน้ามันออกจากจุดนี้นี่ทุกคนนี่เนาะ เน้มกไก่จะเป็นประมาณนี้เลยสวยงาม่ลยนี่เนอะลักษณะคือกับเหงาของเขานั่นเองเนาะออกมาจากต,ตัวของเขานั่นเนองเนาะแต่ว่าหยินได้ มิดยืดนห้าทิ้งทึก,กในตัวข้าพเจ้านิกสุกเย็นลายทุกคนอันนี้เนาะนี่คือทำาหาการอยู่ที่เมืองแม่ฯโอเควมงจันทร์หากว่าท่านใด้โชใจที่อยากจะมาเที่ยวชมมาแบบนี้เนาะ,ะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของรายละเอียดเด้อเดี๋ยวข้าพเจ้าจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับการที่ยวจะเดินทางมานี่เนาะสนับสนุนทุกท่านและการท่องเที่ยวบ้านเฮาแล้วก็สนับสนุนซุมโนให้มีเกิดการสร้างไรายได้เนาะเพราะว่าก่อนเที่ยวจะเข้ามาภายใานายนี่ ก็จะแมนเป็นคนในส,ส่วนนั่นเองเนาะที่เพิ่นขับเหงาล้วก็พาเขาเข้ามาเหมือนดอกเฮดได้น่ทุกท่านนี่นะจุดนี้นี่เลยประมาณนี้ยุดหยุดหยุดจะเป็นห้องกงก้างประมาณนี้เนาะในสำหรับในจุดนี้เดี๋ยวเขาไปเบิ่งจุดใหม่เพิ่มเติมอีก ส่วนที่เปลี่ยนพื้นเขาเช่นกันทุกท่านจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยถ้าเอาเขาเนี่ยบ่งใกล้ๆเนาะแน้มเข้ามามันก็สิเหมือนไปเป็นรักเป็นสันเป็นสันแบบนี้แล้วก็จะเป็นหลุมแบบนี้นี่เนาะเย็นได้ทุกทานอยู่หลุมนี้เนาะ,ะเพราะว่าหน้ามันย้อยเนาะลงมาแล้วก็จะให้ความเย็นอยู่ไหนนี่เช่นกันเนาะจากที่ยางยางเมื่อยออกมาทางด้านนอกเขามาหอดภายด้านไหนนี่จะเย็นเลยอู้นะคนคนจุ่มกันอยู่ทางด้านนอกคนจุดเทียนที่ไก่มาบางทีนี่เดี๋ยวเขาไปบึ่งจุดใหม่เติมเพราะว่าอยู่นี่มี หลายจุดเนาะไท้เราได้อ่า o มกันบ่มีแต่เฉพาะเท่านี้ได้เพราะว่ามันเป็นห้ามค่อนข้าง,งว่าจะกว้างแล้วก็เข้าไปในลึกๆเกือบไปอีกเนาะ,ะทางนอกว่าวาแล้วทางเข้ามาฮะด้านในนี่ก็ถือว่าชุดๆแล้วเนาะอีกหนึ่งสถานที่นี่ทุกคนเบื้องนี้เนาะจุดนี้สุดยอดไล่เอ๊นั่น ตกเนะวิทสวยงามเลยแล้วก็มันเป็นชุดที่ว่าเป็นเพดานสูงเ็ให้เฮาได้สัมผัสถึงความเย็นและอากาศมันถ่ายเทมันจะบ่อยความรู้สึกของความร้อน <ค><ย>มันลึกทแบทบันี้พวกมันเม่นอย่างไรท้งลุมไฟขับไปเจ้าซองบ่เถิแต่ว่าได้ยินเสียงเป็นน้ำ ขึ้นมาข้าจุดนี่คือว่า ระดับหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะปิดลักษณะคือมันมื่นเนาะมันจะหน้ามันจะย่อยแล้วเฮ็ดไท,ท้าทายงยางขึ้นมามนจะมื่นขนาดทุกท่อนแล้วจุดนี้เนาะนี่เห็นไหมคนเนาะจะเป็ลนลักษณะเป็นแบบนี้เลยแล้วนอกจากนี้เขาก็ยางขึ้นมาข้นา,ขานาเทิงอีกเราจะสอดไปอีกจุดหนึ่งนี่ผู้คนคนอยู่ทางด้านนอกพี่สไลด์ค่ะไปเดี๋ยวเราไปจุดใหม่เติมอึบ,อบ,อบ ถ้าว่าท่านใดสนใจนะที่อยากจะมาหาประสบการณ์ข้อมือไอแบบนี้เนาะมาได้เนาะทุกท่านอยู่ที่มืองแม่แข่งวิจัน์ว้าวมุมนี้นนอ้ อ่ะ okay. ่าหลับมาซ่เดเจ้าขอเก็บภาพ่รบินรถเขาเฮข่อลียช่ไหรอเจ้าข่าวบอกแล้วอ๋อขึ้นไปอีกไปอีกดีป่ไม่ทำอีกไปคุณแม่งามไปไปอันนี้อย่างเมงงไป ไปแล้วว้าจะไปทามมาจากเบื้งไปทุกท่านไปเบื้งจุดใหม่อ่ะเพิ่นบอกว่าเป็นจุดจที่ว่างามอีหลีเนาะงามก็จุดที่หนึ่งจะขึ้นมาจุดนี้หัน่นมันก็จะเป็นลักษณะคือเป็นยนงูหินแล้วก็บวกกับว่าเขาจะได้เห็นธรรมชาติเนาะที่มันเกิดขึ้นด้วยตัวของมันเองเห็ ความสวยงามทังจุดนี้มันเป็นลักษณะคือเป็นโปรง่งเนาะเป็นโปรง่งเป็นอันนั้นไปอย่างนี้ใครตะว่ามาต้องการหลายคนมันบวมเมื่อยนะเพราะมันตา่างคนต่างลมแล้วกันมวนไปแต่ว่าตัวของผู้เกี่ยวนี่เมื่อยแล้วเนาะขึ้นมาไก่บ่ โอ้ยก,กันคนั้เจ้ามาแล้วบเข้าไปในนนิบ,บอกมาแมนบอกไปซะนะคนบอกว่างามสุดว่ะสันเขาก็ต้องได้ไปแบบนี้แมนแห้วเนาะเมื่อได้มาแล้วกูไหลยะทางไกลๆเนาะสองร้อยกัวรักจากเวิยงจัดมานี่แล้วขีข่เฮงมาอีกเนาะเขานอนข้างคืนอีกผ่ามาแล้วโบกเข้ามากะแมนบอกฮอนแต่ว่า ทางเข้ามานี่กุกกระสุดยอดแล้วนี่ก็ว่าเนัย่ยก็คือธรรมชาตินั่นเองเนาะความสวยงามธรรมชาตินั่นเองท่านทางเป็นมันยังเป็นความสวยงามที่แปลว่าคงเดิมมาอยู่นะพาพราวะหนึ่งยังบริาหารได้ทำหลายสองอาการเข้ามาของผู้คนก็นยังบริหารได้หลายกระเทียให้เราได้เห็นสิ่งที่วความเปลี่ยนธรรมชาติโปิ ปาปกทำตัวนี้นทุกท่านงาม,รงมไรไปไป โอ้ทนอ,อ๋อไก่ละไกะ่กทอดปักทอดอู้หู้จุดนี้เนาะทางด้านหน้าทุกท่านจิ้มสิเลยสุดยอดเนาะบินไปนี่ มาหลายคนจริงมวนสวนกันลงกันไปเนาะทุกท่านแต่ว่าเอ้าเดีนี่อากาศทีนี้เหงอแตกเหงอแตกแต่ละคนกันเลยข,ข,ขึ้นลงลง,ลงแบบนี้เลยเนาะอ่ะจริงเอื้นว่าการที่เขาชกหาปรจุนไพ่ออกกำลังกายไปในตัว ไปก่อนไหมจะไปก่อนเลย,ยกรึบกึบผักผักนี่เหยียบบอลอ่นก็จะเหยียบอ่นมาจึงบูมืนน้นเหยียบนี่เขาก็ก้าวนี่อี่เดยตามมาเลยอ่ะหอดละสุดท่านมันบอกว่าเป็นจุดที่บอกว่า,วางามสุด

mapo 哇！不。